เรื่อง กฎข้อเดียวของโลกนี้ คือห้ามอยากรู้อยากเห็น มีใครได้เคยลองตั้งคำถามกับตัวเองหรือใครสักคนบ้างหรือเปล่าว่า นอกจากมิติที่เราอยู่แล้วยังมีมิติอีกเป็นร้อยหรือเป็นพันล้านมิติที่เรายังไม่ค้นพบอยู่ แน่นอนว่าคงมีคนส่วนน้อยที่จะคิดแบบนั้น เพราะมันก็ฟังดูเหลือเชื่อ ราวกับเรื่องราวที่มาจากภาพยนตร์ คงจะมีเพียงพวกนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง หรือคนบ้าที่สนใจมันจริงๆเท่านั้นที่จะถามเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ก็คงไม่มีใครคิดจะไปสนเรื่องน่าปวดหัวแบบนั้นหรอก พอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทีไร ฉันก็เริ่มที่จะนึกถึงนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เคยอยู่ภายใต้การดูแลของฉันเมื่อนานมาแล้ว เขาชื่อโรซานวอลเกอร์ พอพูดถึงชื่อนี้ขึ้นมา ทุกคนต้องรู้จักเขาอย่างแน่นอน เจ้าหนุ่มหน้าหล่อบ้าๆคนนั้นเป็นนักศึกษาดีเด่นของมหาวิทยาลัยมิสคาโทนิกที่ฉันทำงานเป็นอาจารย์อยู่ณขณะนั้น ผลการเรียนที่นำหน้าเพื่อนร่วมชั้นเดียวกัน นิสัยที่ชอบตั้งคำถามและคอยหาคำตอบกับสิ่งนั้นเสมอ รวมไปถึงบุคลิกท่าทางที่เรียบร้อย ใจดี เป็นมิตร และยังเป็นคนหน้าตาดีอย่างที่กล่าวไปข้างต้น ไม่แปลกที่เขาจะเป็นที่รักใคร่ของใครต่อใคร บางครั้งฉันก็แอบที่จะเป็นห่วงเขา เพราะเขามักจะถามเรื่องแปลกๆกับอาจารย์ผู้สอนจนทำให้พวกเขาหัวเสียมาหลายคนแล้ว แต่ถึงยังไง ทางมหาวิทยาลัยก็ไม่คิดที่จะไล่นักศึกษาชั้นดีแบบเขาออกไปหรอก เพราะฉันเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของเขา เราเลยค่อนข้างที่จะสนิทกัน ฉันมักจะนั่งฟังคำถามและทฤษฎีมากมายที่สมองของเด็กหนุ่มคนนี้จะประมวลผลออกมาได้ แน่นอนว่ามันเหลือเชื่อมากๆที่เด็กหนุ่มที่อายุครึ่งหนึ่งของฉันจะสามารถคิดเรื่องแบบนี้ออกมาได้ ไม่ว่าฉันหรือใครก็ตามที่รู้จักเขา จะเชื่อว่าเขาจะสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในรุ่นอย่างแน่นอน แต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ในวันหนึ่ง ฉันได้ยินหัวข้อใหม่ที่เขานำมาเสนอหน้าชั้นเรียน เจ้าหนุ่มนั่นเดินขึ้นมาที่ชั้นเรียนแล้ววางหนังสือเล่มหนึ่งลงที่โต๊ะ จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองพวกเราทุกคนในห้อง เขายิ้มออกมา จากนั้นเขาก็เริ่มที่จะยกหัวข้อของเขาขึ้นมาพูด นั่นคือเรื่องของมิติที่ต่างไปจากเรา เขาเริ่มต้นมันด้วยคำถาม คิดว่านอกจากมิติที่เราอยู่แล้ว ยังมีมิติอื่นๆนอกเหนือจากนี้อีกหรือเปล่า ผมเชื่อว่าพระเจ้าคงไม่ได้สร้างเรามาเพียงแค่กลุ่มเดียวหรอก สิ้นคำถาม เขาก็หันไปเขียนรายละเอียดของทฤษฎีชนหน้าปวดหัวนั่นที่หน้ากระดานดำอย่างรวดเร็ว จนมันเต็มไปด้วยตัวหนังสือภายในไม่กี่นาที เสียงขีดเขียนดังสนั่นห้องที่เงียบงัน ก่อนที่โรซานจะหันกลับมาหาเรา แล้วเริ่มอธิบายต่อไปอีก เคยสงสัยหรือเปล่าว่าอวกาศมันกว้างใหญ่ขนาดไหน เหนือท้องฟ้าที่พวกเราอยู่มองกันทุกวันเนี้ย มันยังมีอวกาศที่แม้แต่เรายังไม่ได้ไปสำรวจแต่ก็รู้ว่ามันกว้างใหญ่ไพศาล คิดว่านอกจากพวกเราบนโลกสีครามนี้ ยังมีใครอื่นที่อยู่นอกเหนือจากพวกเราอีกหรือเปล่า ไม่แน่นะบางทีอาจจะมีมิติอื่นๆนอกเหนือจากนี้ก็เป็นได้ อาจจะมีมากโขเหมือนกับดาวบนท้องฟ้าที่มีนับล้านไร้ที่สิ้นสุด อย่างที่ฉันเคยบอกว่าเขามันบ้า แม้แต่คนในห้องก็ยังหัวเราะกับความคิดนั้นๆของเขา หาว่าเขาดูหนังมากเกินไปบ้าง หรือว่าเขาเพ้อเจ้อบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าคนอย่างเขาไม่มีทางที่จะยอมเรื่องอะไรแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกกับการที่มีคนเยาะเย้ยเขา เพราะสุดท้ายเขาก็ทำมันสำเร็จจนได้ มันเหมือนกับเดินมาตบหน้าคนที่เคยหัวเราะเยาะเขาเอาไว้ไม่มีผิด แต่อย่างไรก็ตาม โรซานก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนอกจากยิ้มให้ แล้วกลับไปนั่งที่ของเขาตามเดิม หลังจากเลิกเรียน ฉันตรงเข้าไปหาเขาเพื่อถามเรื่องความคิดบ้าๆนั่นกับเขา ดวงตาของเขาเป็นประกายเมื่อเห็นว่าฉันสนใจในเรื่องที่เขาคิด แน่นอนว่าเขาเป็นแบบนี้อยู่เสมอ พอคิดเรื่องนี้ทีไร ก็แอบคิดถึงดวงตาคู่นั้นอยู่เสมอเลยล่ะ ผมไปเจอเรื่องนั้นในหนังสือเนโครโนมิคอนมา เนโครอะไรนะ หมายถึงไอ้หนังสือสีดำๆนั่นน่ะเหรอ พอดีว่าผมบังเอิญไปเจอในห้องสมุดมา ผมก็เลยเปิดอ่านมันเล่นๆ เห็นว่ามันน่าสนใจดีเลยยืมด็อกเตอร์อาร์มิเทจมา ไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนแบบเธอจะเชื่อเรื่องแบบนั้นนะ โรซานหัวเราะออกมาพร้อมกับหยิบไอ้หนังสือนรกนั่นออกมาจากกระเป๋าของเขา ก่อนที่จะเริ่มสาธยายเนื้อความมากมายในหนังสือเล่มนั้นออกมา พร้อมกับเปิดหนังสือนั่นไปมาเพื่อหาหน้าที่เขาศึกษาอยู่ เอาตรงๆแล้ว ปกติฉันจะสนใจในสิ่งที่เขาเล่า แต่ว่าพอขึ้นชื่อว่าหนังสือผีแบบนั้นแล้ว ฉันก็ไม่อยากจะยุ่งหรือฟังมันเท่าไหร่ เพราะล่าสุดเคยมีข่าวลือว่ามีคนพยายามขโมยมันออกไปจากมหาวิทยาลัย ยังดีที่มันถูกเอากลับมาได้ แม้จะไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามันกลับมาก็ตามที แต่สุดท้ายฉันก็พยายามทนฟังสิ่งที่เขาเล่า ซึ่งจับใจความได้ว่า จักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาล และโลกมนุษย์ไม่ได้เป็นจุดศูนย์กลางของมัน ความรู้ที่มนุษย์มีนั้นไม่ต่างอะไรจากเศษฝุ่นในอวกาศ แม้แต่เสี้ยวหนึ่งขององค์ความรู้ของเจ้าแห่งประตูและกุญแจก็ไม่อาจเทียบได้ หลังจากที่สิ้นสุดการสนทนาในวันนั้น ฉันก็ไม่เห็นโรฮานมาที่มหาวิทยาลัยอีกเลย แน่นอนว่ามันผิดวิสัยของเขาพอตัว ในตอนแรกฉันถามเพื่อนๆในห้องของเขา ซึ่งทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลังจากที่โรฮานเล่าเรื่องเพ้อฝันนั้นจบ เขาก็ไม่ได้มาเรียนอีกเลย โทรติดต่อก็ไม่รับสาย เคาะประตูที่หอพักก็ไม่มีใครตอบ พวกเขาเล่าต่อไปว่า บางทีเขาอาจจะกำลังศึกษาอะไรบางอย่างอยู่เลยไม่ได้มาเรียน ฉันเองก็หวังให้มันเป็นแบบนั้น แต่มันก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้ว เขาก็ยังไม่กลับมาเรียนเลยสักที ยังไม่มีใครแจ้งตำรวจเกี่ยวกับการหายตัวไปของเขา เราคิดว่าเขาอาจจะเก็บตัวทำงาน แต่อย่างไรก็ตาม ฉันคิดว่าในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษาฉันควรจะไปพบเขาบ้าง เพราะแบบนั้นเอง ฉันเลยตัดสินใจออกจากมหาวิทยาลัย แล้วตรงไปที่หอพักของเขาหลังเลิกเรียน วันนั้นนักเรียนในหอแตกตื่นเล็กน้อยที่ฉันเดินทางมา แต่พอฉันบอกพวกเขาว่าฉันมาหาโรซาน พวกเขาก็เริ่มเล่าเรื่องของเขาให้ฟังกัน โรซานเหรอ จะว่าไปผมก็ไม่ได้เห็นเขามานานแล้วนะ แอบทำทีลิสแน่ๆเลย หรือไม่ก็เศร้าที่เราไปหัวเราะเยาะงานของเขาละมั้ง เห็นล่าสุดก็แค่ตอนที่เขาออกไปนอกเมือง แล้วก็ไม่ได้เห็นเขาอีกเลย นอกเมืองเหรอ จำไม่ได้แล้วว่าเขาไปทำไม น่าจะสัก 2-3 วันหลังจากที่เขานำเสนองานเห็นจะได้ หลังจากสิ้นสุดบทสนทนาแล้ว ฉันก็ตรงไปที่ห้องของเขา เคาะประตูพร้อมกับกดกริ่ง และเป็นอย่างที่ทุกคนบอก คือไม่มีแม้แต่เงาของเจ้าตัวออกมาเลยแม้แต่น้อย ฉันเดินไปขอกุญแจสำรองจากเจ้าของอพาร์ตเมนต์ ก่อนที่จะลองไขมันเข้าไปข้างใน ทันทีที่ประตูเปิด กลิ่นอับมากมายก็ลอยออกมาจากห้องของเขา รวมไปถึงกลิ่นที่หอมหวานเหมือนกลิ่นน้ำตาลไอซิ่งลอยผสมปนเปมาด้วย ไม่รู้ว่าเราควรจะรู้สึกยังไงกับมันดี แต่อย่างไรก็ตาม ฉันก็คิดว่ามันคงเป็นธรรมดาของห้องนอนนักศึกษาชาย เลยพยายามทนกลิ่นแล้วถือวิสาสะเดินเข้าไปข้างใน สิ่งแรกที่ได้พบนอกจากกลิ่นอับที่หอมหวานจนแสบจมูกแล้ว ภายในห้องไม่ได้เปิดไฟเอาไว้ บานหน้าต่างทุกบานถูกปิดสนิท แสงสลัวๆที่เกิดจากม่านทำให้ภายในห้องพอยังมีแสงสว่างอยู่บ้าง ข้าวของรอบๆห้องเริ่มที่จะมีฝุ่นจับขึ้นมาเล็กน้อย บ่งบอกถึงการที่ไม่มีใครทำอะไรกับข้าวของพวกนั้นเลย ฉันลองเรียกเขาดู แต่ก็มีเพียงเสียงของฉันที่สะท้อนกลับมา เหมือนกับบ้านใหม่ที่เพิ่งจะทำเสร็จไม่มีผิด ฉันคิดว่าโรซานอาจจะออกไปข้างนอกตอนที่ทุกคนไม่เห็น เลยเลือกที่จะเดินทางกลับ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงของชายแก่ที่เย็นเยือกคนหนึ่งก็เรียกฉันจากด้านหลัง อาจารย์เอมิลี่ ตอนนั้นเองที่สันหลังของฉันได้รับรู้ถึงความหนาวเหน็บที่ก่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ขนทุกเส้นบนร่างกายตั้งชูขึ้นพร้อมๆกันมันเหมือนกับนัดกันมา ร่างทั้งร่างหยุดขยับไปโดยไม่รู้ตัวราวกับโดนแช่แข็ง ฉันพยายามที่จะหันไปหาเจ้าของเสียงที่ไม่คุ้นเคยนั่น ก่อนที่จะได้เห็นภาพที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา ชายแก่ร่างสูงคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังของฉัน เนื้อตัวของเขามอมแมมเหมือนกับขอทานข้างถนน ผมยาวของเขาที่คาดว่าเป็นสีบลอนด์ก็ดูยุ่งเหยิงและจับกันเป็นก้อนเหมือนกับซากศพที่เน่าแล้ว เสื้อผ้าขาดลุ่งริ่งราวกับเอาผ้าคีริ้วมาสวมใส่ และร่างกายของเขาที่มีปากและอวัยวะมากมายงอกเกินออกราวกับไม่ใช่มนุษย์ ใบหน้าของเขาเองก็มีหลุมลึกเข้าไปในดวงตาข้างขวา มันดูกลวงราวกับว่าเขาไม่มีดวงตา ไม่สิ อาจจะไม่มีแม้แต่เบ้าตาด้วยซ้ำด้วยสภาพที่บรรยายออกมานั่นเอง มันทำให้ฉันแทบจะกรี๊ดออกมาสุดเสียง แต่ว่าเสียงที่ดังออกมามันก็เหมือนกับเสียงครางเบาๆของคนร้องขอชีวิต ชายแก่คนนั้นยิ้มออกมา เขาเดินเข้ามาหาฉันด้วยความตื่นเต้น อาจารย์เอมิลี่นี่เอง ดีเลยที่คุณมา ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับงานวิจัยของผม นี่เธอโรซานเหรอ ลักษณะและท่าทางการพูด รวมถึงแววตาที่เขามองมาที่ฉันมันทำให้ฉันนึกถึงโรซาน ฉันพยายามที่จะเอ่ยปากพูดอะไรออกไปหาเขา แต่แน่นอนว่ามันก็เหมือนกับเสียงคนใกล้ตายร้องคราง เขาระบายยิ้ม จากนั้นก็เดินไปที่โต๊ะ แล้วเขียนอะไรบางอย่างออกมา พร้อมทั้งเล่าเรื่องประหลาดให้ฉันฟังด้วยปากที่ไม่ได้อยู่บริเวณปกติที่มนุษย์พึงมี อาจารย์ ผมทำสำเร็จแล้ว ผมเจอมิติอื่นที่อยู่นอกเหนือจากมิติของเราแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าหนังสือเนโครโนมิคอนที่ผมยืมมาจากมหาวิทยาลัยไม่มีเนื้อหาส่วนนี้ ผมเลยไปยืมมาจากนักเขียนคนหนึ่งมา เมื่อเขียนอะไรบางอย่างเสร็จ เขาก็บอกให้ฉันนั่งลงที่โซฟา ก่อนที่เขาจะเริ่มเล่าเรื่องที่เขาค้นพบมา ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็ได้ยัดไอ้หนังสือนรกนั่นใส่มือของฉัน พร้อมทั้งขอให้ฉันเอามันกลับไปคืนที่มหาวิทยาลัย เขาเล่าให้ฉันฟังต่อจากเมื่อสักครู่ เขาได้เนื้อหาสำคัญมาจากหนังสือเนโครโนมิคอนอีกเล่มที่ได้ยืมมาอีกทีจากนักเขียนท่านหนึ่ง ก่อนที่เขาจะสามารถทำการเปิดประตูมิติได้ด้วยการร่ายคาถาที่ได้รับมา แต่ปัญหาที่เขาพบก็คือ มนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ในมิตินั้นได้นาน เขาเลยจำเป็นที่จะต้องเอาสิ่งมีชีวิตที่นั่นมารวมกับร่างของเขา เพื่อที่จะให้เขาสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากมิติของมนุษย์ได้ แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็พยายามที่จะกลับมาเพื่อเขียนบันทึกอยู่เสมอ และครั้งนี้เขาได้มาเจอฉันพอดี เลยพยายามที่จะเล่ามันออกมาณตอนนั้นเองที่ฉันไม่สามารถโฟกัสกับเสียงรอบๆตัวได้ เพราะเสียงของเขามันไม่ได้น่าฟังเหมือนครั้งก่อน มันแหบพร่า ทุ้มต่ำ อีกทั้งยังมีเสียงมากมายพูดพร้อมๆกันราวกับเขากำลังประสานเสียง แน่นอนว่าอย่าจินตนาการถึงวงดนตรีร้องประสานเสียงเลย เพราะเสียงของเขาไม่สามารถเทียบเคียงได้กับมันเลยสักนิดเดียว สภาพของเขาไม่ต่างอะไรจากซากศพที่กองรวมๆกันเลยแม้แต่น้อย ฉันขอให้บทสนทนานี้จบลงเร็วๆ เพราะตอนนี้ฉันแทบจะไม่อยากนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ดูเหมือนสวรรค์ก็เป็นใจให้ เพราะโรซานขอตัวไปทำงานต่อ เขาเดินหายเข้าไปในห้อง แล้วทุกอย่างก็เงียบไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ตอนนั้นเอง ทันทีที่ได้สติคืนมา ฉันรีบวิ่งออกไปจากห้องของเขาทันที ฉันไม่ได้เล่าเรื่องที่ไปพบเจอมาให้ใครฟัง พอใครถามถึงเขาก็ได้แต่ตอบว่าเขาไม่ได้อยู่ที่ห้องเท่านั้น แต่แน่นอนว่ามันไม่มีทางที่ปิดเรื่องนี้ได้หรอก เพราะสีหน้าของฉันที่ทุกคนพบเห็น เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเสมอว่าเหมือนคนที่ลากสังขารตัวเองมาทำงานไม่มีผิด พวกเขาพูดไม่ผิดเท่าไหร่ แต่ว่าฉันก็ไม่อยากที่จะพูดถึงเรื่องนั้นอีก เลยพยายามบ่ายเบี่ยงว่าฉันแค่เหนื่อยเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนพึงจะมีก็คือความอยากรู้อยากเห็น ต่อให้กลัวมากแค่ไหน แต่ในเมื่อชายคนนั้นที่ฉันได้พบเจอก็คือโรซานจริงๆ ด้วยความเป็นห่วง ฉันจึงหาเวลาไปพบเขา ซึ่งก็ไม่บ่อยนัก ด้วยเหตุผลที่สภาพของเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลา ครั้งที่สองที่เราพบกัน เขาเริ่มที่จะมีอวัยวะที่เหมือนเนื้องอกออกมาตามร่างกายคล้ายๆกับหนวด ใบหน้าของเขาเริ่มที่จะมีดวงตามากมายผุดขึ้นมาเต็มหัว เหมือนกับจะแทนที่สมองของเขา ยิ่งเวลาที่เราคุยกัน มันจะมองตรงมาที่ฉันเป็นตาเดียว มันทำให้ฉันรู้สึกผะอืดผะอมไปหลายวัน กว่าจะทำใจกลับมาพบเขาได้ก็ใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์เห็นจะได้ ครั้งที่3ที่เราเจอกัน ก่อนที่ฉันจะเข้าไปในห้องของเขา ก็ได้มีกลิ่นเหม็นโชยออกมา มันเหม็นมากๆจนแทบจะอาเจียนออกมาเสียตรงนั้น แต่มันก็มีกลิ่นที่หอมหวานลอยปะปนเข้ามาในอากาศ ให้ความรู้สึกที่ชวนให้สงสัยว่ากลิ่นพวกนี้มันมาจากไหน ตอนนั้นเองที่ฉันก็ได้คำตอบของกลิ่นที่ว่า เสียงยบยับที่ดังเข้ามาเมื่อฉันพยายามปิดจมูกแล้วเดินเข้าไป มันคือโรซาน ที่สภาพตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากกองขยะที่ทำจากซากมนุษย์มารวมๆกัน มันยังพอมีชิ้นส่วนของมนุษย์อยู่ แต่ว่าฉันจำสภาพร่างกายที่เป็นมนุษย์ของเขาไม่ได้อีกแล้ว เป็นอีกครั้งที่ฉันกรี๊ดไม่ออกเมื่อเจอกับเขา และฉันเองก็ยังสงสัยว่าทำไมฉันยังคงนั่งทำใจคุยกับเขาอยู่ เพราะบทสนทนาในวันนั้นไม่ต่างอะไรจากการที่ฉันนั่งฟังเสียงของปีศาจพูดอยู่ ฉันฟังมันไม่รู้เรื่อง ไม่ระรื่นหูเหมือนกับทุกครั้งที่คุยกับเขา ก่อนที่เขาจะหาความคิดบ้าๆนั่นมาใส่หัว หลังจากนั้นฉันก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปหาเขาอีก เพราะถ้าฉันกลับไปอีกครั้ง ฉันคงได้เข้าไปนอนในโรงพยาบาลบ้าแน่ๆ แต่ว่านะ เมื่อฉันถลำลึกมาขนาดนี้แล้ว จะให้หนียังไงก็คงหนีไม่พ้นอยู่ดี ผ่านมาได้1 เดือนหลังจากที่ฉันไปพบเขา ในโถงทางเดินของมหาวิทยาลัยก็มีเสียงดังโหวกเวกโวยวายขึ้นมา ฉันและนักศึกษาคนอื่นๆในห้องที่ได้ยินเสียงต่างก็พากันมองหน้ากันด้วยความสงสัย พวกเราถามกันเองว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า มีนักศึกษาคนหนึ่งอาสาที่จะไปดูให้ แต่ทันทีที่เขากำลังจะเดินออกไปจากห้อง เสียงกรีดร้องของเขาก็ดังสนั่น เขาทรุดตัวลงกับพื้น พยายามที่จะคลานหนีเหมือนกับเด็กทารกแรกเกิดที่พยายามหัดคลาน ก่อนที่เราจะตั้งคำถามไปมากกว่านี้ คำตอบของสิ่งที่ทำให้เขากรีดร้องอย่างไร้สติก็คือ ฉันว่ามันคงเดาได้ไม่ยาก มันคือโรซานที่สภาพตอนนี้ห่างไกลกับคำว่ามนุษย์เข้าไปทุกที ร่างกายของเขานั้นเหมือนกับก้อนสลัมสีครีมเหมือนกับผิวของมนุษย์ บนตัวเต็มไปด้วยท่อมากมายที่มีควันสีดำลอยออกมา ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเหมือนกับท่อระบายอากาศของโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังมีลูกตามากมายกองกระจุกกันอยู่บริเวณที่หัว พวกมันขยับไปมาเพื่อมองไปรอบๆ มองดูแล้วก็เหมือนกับไข่กบไม่มีผิด รอบๆตัวของมันเต็มไปด้วยปากที่อ้าปากพะงาบพะงาบ อีกทั้งยังส่งเสียงประสานออกมาพร้อมๆกัน นักเรียนคนหนึ่งถึงกับเป็นลมไปทันทีที่ได้เห็นเขา รวมไปถึงนักเรียนบางคนก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาจนคอแทบจะแตก ส่วนพวกที่ยังมีสติดีอยู่ก็วิ่งไปหลบที่หลังห้อง หรือกระโดดหนีออกทางหน้าต่างไปแล้ว ตอนนั้นฉันขาสั่นไปหมด ไม่สิ ตัวสั่นไปทั้งตัว ร่างกายถูกแช่แข็งอีกครั้งเมื่อฉันเห็นเขา ทำอะไรไม่ถูกเมื่อเขาค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ๆด้วยระยางที่ขยับไปมาเหมือนกับปลาหมึก หรือหนอนโยเยะที่ดิ้นทุรนทุราย มันเร็วมากจนรู้สึกตัวอีกทีเขาก็อยู่ตรงหน้าของฉันแล้ว เขาส่งเสียงแปลกๆออกมาเหมือนกับกำลังเรียก จากนั้นเขาก็เอื้อมระยางมากมายของเขาขึ้นมาหยิบชอล์กในกล่อง แล้วเริ่มเขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดานดำจากด้านบนสุดอย่างรวดเร็ว เสียงเคาะกระดานจากการขีดเขียนดังอย่างต่อเนื่อง ไม่นานนัก ทั้งกระดานก็เต็มไปด้วยตัวหนังสือมากมายที่เบียดเสียดกัน ในระหว่างที่เขาเขียนมานั่นเอง ร่างกายของเขาก็เริ่มที่จะค่อยๆมีควันลอยออกมาจากทางปล่องมากขึ้นเรื่อยๆ จนภายในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนกับอยู่ในกองขยะ ร่างกายของเขาหดเล็กลง ไม่นานนักมันก็สลายไปกับอากาศ ทุกอย่างนิ่งเงียบ ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจของคนในห้อง ไม่มีใครขยับตัว ไม่มีใครพยายามหนี พอรู้สึกตัว ฉันก็รู้ว่าทำไม เพราะในตอนนี้ทุกคนในห้องต่างก็เสียสติไปกันหมดแล้ว ฉันมองเห็นนักศึกษาบางคนช็อกจนตาค้าง บางคนก็เริ่มพึมพำกับตัวเองหรือสวดมนต์ภาวนาใต้โต๊ะเรียน และบางคนก็หัวเราะออกมาอย่างไร้สติ ฉันเงยหน้าขึ้นไปมองสิ่งที่โรซานเขียนก่อนที่เขาจะหายตัวไป มันคือบันทึกงานวิจัยที่เขาได้ทำอยู่ แม้จะอ่านยาก แต่ฉันมั่นใจว่ามันคือภาษามนุษย์ของเราอย่างแน่นอน เท่าที่จับใจความได้ก็มี ผมเดินทางไปหลายมิติ ซึ่งตอนนี้ร่างกายของผมเริ่มที่จะปรับตัวเข้ากับมันได้แล้ว แต่ทันทีที่ผมเดินกลับมาที่มิติของเรา ผมก็รู้สึกเหมือนถูกเผาไหม้ไปทั้งตัว ความรู้สึกที่เหมือนตกอยู่ในขุมนรกนี้เหมือนกับตอนที่ผมได้ไปเหยียบต่างมิติเป็นครั้งแรกไม่มีผิด ผมเชื่อว่าตอนนี้ผมคงไม่ใช่คนของโลกใบนี้อีกต่อไป เพราะแบบนั้นผมเลยมาที่นี่เพื่อเขียนสรุปเรื่องทั้งหมดที่ผมได้ไปพบเจอมาให้เร็วที่สุด ก่อนที่ร่างกายของผมจะถูกเผาไหม้ไปกับอากาศของมิติของเรา สิ่งมีชีวิตต่างมิติหาใช่มนุษย์อีกจำพวก หรือเอเลี่ยนตามนวนิยายโง่ๆของนักเขียนที่เอาแต่จินตนาการเพ้อฝัน แต่มันเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจนัก คุณก็คงจะได้เห็นจากสภาพร่างกายของผมที่ได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยในวันนี้ ผมยังคงหวังว่าจะเจอสิ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกับมนุษย์ แต่ว่าผมก็ยังหาไม่พบอยู่ดี ผมคิดว่าหากผมลองปรับตัวเหมือนกันกับสิ่งมีชีวิตของมิตินั้นๆ อาจจะทำให้ผมพอที่จะมีชีวิตอยู่ได้ก็ได้ ผมค้นพบวิธีการรวมร่างนี้ เมื่อตอนที่ผมเผลอไปสัมผัสร่างกายของพวกมันเข้า ก่อนที่เมือกของมันจะติดตัวของผม โชคยังดีที่หินของนักเขียนคนนั้นช่วยให้ผมไม่โดนพวกมันทำร้าย เพราะแบบนั้นผมเลยสามารถแตะตัวพวกมันได้โดยไม่มีปัญหาอีก ทั้งยังสามารถศึกษาพวกมันได้โดยที่ไม่ต้องระแวงว่ามันจะทำร้ายผมด้วย สภาพอากาศของมิติหนึ่งที่ผมได้ไปมานั้น พบว่ามันไม่เหมือนกับมิติของเราเลยแม้แต่น้อย มันเหมือนกับว่าผมจมอยู่ในก้นมหาสมุทร และยังคงจมลงไปเรื่อยๆด้วยเช่นกัน แต่หลังจากที่ผมได้รวมร่างกับสิ่งมีชีวิตพวกนั้นแล้ว ทุกอย่างก็เริ่มที่จะเปลี่ยนไปทุกที ผมเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าผมอยู่บ้านเข้าไปทุกที แม้ว่าที่นี่จะไม่ใช่บ้านเลยแม้แต่น้อยก็ตามที บางทีนอกจากผมจะเริ่มสูญเสียร่างกายไป ผมอาจจะกำลังสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปด้วยก็เป็นได้ ผมไม่มีเวลามาก หากอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม ผมได้เขียนมันเอาไว้ที่ห้องของผมแล้ว ใช้เวลาสักพักกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงรถพยาบาลจะเข้ามา มีการสืบสวนสอบสวนในมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น นักศึกษาหลายคนและอาจารย์บางส่วนได้ถูกส่งเข้ารับการรักษา เพราะพวกเขาเอาแต่กรีดร้องอย่างเสียสติ อีกทั้งยังมีคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการหนีตาย โดยการกระโดดออกมาทางหน้าต่างอีกด้วย ในตอนแรกไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เราพบสักเท่าไหร่ แต่ว่าเพราะมีหลายคนพบเห็นในสิ่งเดียวกัน เลยเป็นการยากสำหรับตำรวจที่จะปักใจไม่เชื่อเรื่องนี้ แน่นอนว่าไม่ว่ายังไง ฉันก็จะต้องโดนนำตัวไปสอบสวนเรื่องนี้ด้วยอยู่ดี เพราะว่าห้องที่โรซานเข้ามาก็คือห้องของฉัน อีกทั้งเขายังเขียนรายละเอียดมากมายเอาไว้ พวกเขาเชื่อว่าฉันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ซึ่งฉันเองก็อธิบายไปตามความจริง แม้ว่าการที่ได้นึกย้อนกลับไปจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดก็ตามที หลังจากนั้น ฉันก็ได้ข่าวมาว่าพวกเขาไปค้นห้องของโรซาน และได้พบกับกองเอกสารมากมายที่เขาเขียนเอาไว้ตั้งแต่ก่อนวันที่เขานำเสนอหัวข้อนั้น จนถึงวันที่เขาเข้ามาในมหาวิทยาลัย นอกจากนี้เขายังกล่าวถึงนักเขียนท่านหนึ่งที่เขาบอกว่าได้ช่วยงานวิจัยของเขา ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ถึงจะรู้รายละเอียดแล้ว ก็ใช่ว่าพวกเขาจะดำเนินงานต่อ เพราะพวกเขาก็ตัดสินใจปิดเรื่องนี้ แล้วยังสรุปเรื่องทั้งหมดว่าทุกคนเพียงแค่เมายาเท่านั้น แน่นอนว่าฉันก็โมโหกับเรื่องนี้ แล้วยิ่งโมโหไปอีก เมื่อทางมหาวิทยาลัยก็เห็นด้วยเพื่อรักษาชื่อเสียงของพวกเขา เรื่องนี้จึงถูกปิดเงียบมาโดยตลอด ส่วนเอกสารของโรซานเองก็ถูกทางมหาวิทยาลัยเก็บเอาไว้ แล้วไม่ได้นำออกมาเปิดเผยสู่สาธารณชน มันก็ผ่านมานานแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้น ไม่ว่าจะถามใครในมหาวิทยาลัยก็คงไม่มีใครไม่รู้จักเหตุการณ์นั้นแน่ๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครพูดถึงอีกเลยก็คือตัวของโรซาน นอกจากฉันแล้ว ทุกคนก็ต่างพากันเชื่อว่าตัวของโรซานอาจจะไปอัญเชิญปีศาจมาจากต่างมิติด้วยหนังสือนรกนั่นก็ได้ ต่อให้ฟังดูงี่เง่าแค่ไหน ฉันเองก็แอบหวังว่านั่นจะไม่ใช่ตัวของโรซานจริงๆและยังคงหวังว่าเขา จะยังมีชีวิตอยู่ในมิติที่นอกเหนือจากมิตินี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผม นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับโอ้โหโรซานเขาอยากจะรู้ว่าอีกมิติหนึ่งเนี่ยมีอะไร จนถึงขั้นยอมเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อการวิจัยนี้เลย แล้วถ้าเป็นเพื่อนๆจะยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือได้นำการเรียนรู้นั้นๆเนี่ยออกมาให้มวลชนได้รับรู้หรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่ใช้นามปากกาว่า No I Bunny ด้วยนะครับที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้พวกเราได้อ่านกัน ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามให้กับนักเขียนด้วยนะลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ